ยังไม่อยากมันชีวิตกูเด้อ เสียบแค่
ลงอาจารย์
สมพร
สนับสนุนครับ
มาค่ะนักแสดงเข้ามาได้ไหมล่ะนักแสดงเข้ามาจุดธูปปักได้เลยค่ะ จะได้อิน อันมีความสุขปักมะละกอให้มีความสุขเห็นแล้วปักมะละกอเด้อจะได้มีความสุข
มึงกะเว้าเลย
มันก็เว้าที่ละนี่
Hello I am
เว้าบ่ออก
อนุภาพยนตร์ น้ำตาโสเภณี นะคะ ดิฉันรับบทเป็นงามตาค่ะ
เน้นเน้นกวดนี่ เน้นที่สุด
จะเสียบลงให้ถูกลงไว้หอดเลย
จำอันนี้จำพอจำแม่
เฮ้ยสมัยอยากปิดเห็นเขาเป็นโพเป็นเมย์
เขาล่ำผูกันเป็นพอก็ได้
เราเนี่ยฟักก้านเดียวกับพ่อได้จ้า เราฟักก้านเดียวกับพ่อมัน จะลง
หมอลงมาถึงเป็นท่าอยู่หน้าไหน ขอลูกยสันหน้ามาล่ำบ่อย
เอาไปบ่บอกเลยเนาะ เอาไปบ่บอกเลยเนาะ
มีการปรับบทนิดหน่อย แล้วให้เขา กับ คนนี้ก็จะเป็น ผู้รับเหมา
อันนี้แม่เล้านะคะอันนี้แม่เล้า แม่เล้า
ได้เลยครับ จัดให้ครับ
คือน้ำไหม
อันนี้ดวงอะไรคะ
สูตรกันเลยก็เป็นสูตร
ไปตัวมือเปิดปั๊บเขาก็ไปตัว ตัวนี้ตัวน้อย
น้อยช่วยกันปักธูปเทียนบวงสรวงนะคะ นะคะสิภาพไปดู ตอนนี้คือบวงสรวงจุดธูปเป็นละหมาดแล้ว ที่บวงสรวงหนังเรื่องน้ำตาพี่น้อง มาดูกับแม่พัดเลยนะคะเชิญชมค่ะ สวยค่ะ สวย ไม่ถึงข้าวเลยเป็นมากเลย ลาทูบเลขได้ลูกทูบเลขไหน
แหมอายจุดเลยนะ
บ้านอยู่หันละแม่บ้านอยู่หันแล้ว
มีงบได้
อยู่หันแล้วที่ทับหมาก
ก็มา อายเสร็จแล้วมาจุดธูปพี่แล้วลูกเสร็จแล้วมาจุดนะคะ
ใส่ตอนตักทูบเสียบแม่นะเอกแม่
อุ้ม อุ้มถ่ายให้หน่อย
โอ้ยไป เออตีมาเบิ่งทูบ
ถ่ายตอนตักทูบมา
เสียบแม่นวนั่น สมบัว
ยังกำลังจุด ไอ้เฮ็ดได้บ่บัดนี้หนูไปหาเฮ็ดยังเฮ็ดได้ให้ได้บ่ คือบ่เป็น เฮ็ดมัน หาท่านโดนเดียนแล้วได้สิเป็นปีแล้ว เนี่ยข้างได้หน่อย อีกอ่ะ ที่เขาบอกเจียงไว้เลยจ้ะมันมาตลอดเลยแม่อายจะได้ไม่กลัวเขาเสียจะล่างพ่อ60 เหรียญ แต่ซีเมนต์ผู้ที่เขาเฮ็ดให้มีแล้ว มันเป็น ที่อันเขาเฮ็ดให้แต่ใหม่ๆกว่าแต่เย็นไม่ได้ ขึ้นมา200หายไปได้หมดเลย หายไปเลย
สำหรับตอนนี้ จุดธูปปักธูปที่เตรียมบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการเป็นลำดับต่อไปเนาะอีกประมาณ2 นาทีเด้อบัดนี้เอาให้เฮาเตรียมตนเตรียมตัวบัดนี้
เห็นแล้ว
ไอ้ไม่อยากเขาคอน้ำเขา
อันจุดธูปเลยค่ะ
เฮียวินัย
บัดนี้น้องก็อายเฮากำลังจุดธูป
แม่เราจะ
ธูปโศกมัน
ร้านเฮียวินัย
นี่แหละวันที่1 พฤศจิกายนนี่แหละ1 พฤศจิกา 2568
มาดูค่ะ มาลุ้นโชคกับน้องอาอาย ให้โชคให้ บวงสรวงงาน ค่อยมาลุ้นน้ำกัน
ก็บอกว่าอย่าตีปากว่าที่เขาได้ลูก
พี่โนแม่สุริยาว่าพระเอกผิวเข้มๆรอๆเราเสนอเจ้า นักมวยผิวดำแดง
ว่า
เราเสนอเจ้า แต่เป็นบ้าคมสัน แม่สุริยาว่าเรื่องบ่เกี่ยวกับข่อย ก็ว่าว่าหันเยอะมาหาตัวตอนไหน
เขาก็จะกินด้วยเลย
รู้โดนนะ